This ain't a song for the broken hearted. A silent prayer for faith departed.
หลุดเนี่ย
แต่บิ๊กไอ้ไม้อยู่กับผม
ก็มึงทำหลุดมือนะไอ้แซด
สวัสดีครับผมชื่อรถไฟ
รถไฟฟ้ามาหาน้องเมีย
ถุย
ถุยพอง
ใช่กูถุยหาพ่อไม่ได้ถุยหาแม่
แม่งตายแล้วนะ
ใช่แม่กูตายในชาติที่แล้ว แต่ชาตินี้ยังไม่ตาย มันกระเสกแล้วหนา
ห่วย
ผู้ชมเขารำคาญ
ห่วยห่วย ห่วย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 
หัก
ห่วยห่วย
ควยหัก
โอ้โห หักแล้ว
อยู่ฟ้าควยหัก
ห่วยหัก
อยู่ฟ้าควยหัก
ห่วยหัก ห่วยหัก ไปนะโอ้โหโอ้โห มันไม่เล็กนะครับ
อะไรอยู่ฟ้ามึงมากมายบ้านมึงทำจมูกขายแหละ
เออ
เอ๊ะบ้านตะจมูกขาย
กูเก
อืม
เอ้ยชิคกี้
เกหวานี่
เอาแบ็ควินไว้กูคืนมา
อะไรวะ
อ๋อมันอีโมแล้วนี่มา
เออไอ้เหี้ยนี่มัวตลอดงาน
ไอ้เชี่ยอีโมครับ
อีโมไม่เก๋ มันจะพูดกากก็ไม่อยากพูดเก๋ มันกระเสกนะนักหนาผู้ชมก็เห็น
เชื่อ จะลงเหมือง
ดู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 อุปกรณ์มึงกับอุปกรณ์กูดิ มึงหันมาดูมึงหันมาดูมึงหันมาดู มึงหันมาดู
เฮ้ยน่ารักอะ สีน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักมึงต้องชุดนี้เดี๋ยวอนุญาตใส่ชุด คิปเปอร์ต้องใส่ชุดนี้ไว้น่ารัก
ชุดหมู
นี่นี่
เอ้ยชุดวัว
เป็นไงเป็นไง อะไรไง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 
เอ้ย
หน่อมน้ำยิบหาย
สกิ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 
เออ
อาชิเจยุ
ทำ ทำไมทำไมรู้สึกว่าอีคิวซังมันชอบกินสุกี้วะแม่งสั่งสุกี้สุกี้สุกี้ แล้วคำสุดท้ายแม่งก็พูดอีคิวซัง
ก็มันชื่อมันอะ
ไอ้สัตว์มันจะเปิดปิดเลย
มึงอะเปิดครับ
เอาเหรอ
มึงกูปิด
หา หาเหมืองตรงไหนดีวะ
มึงเปิดกูปิด
อีโมแม่งแจก
สกิสกิ
สุกี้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 
ไอ้เหี้ยนี่ดูอีคิวซังมากไปเปล่า
ตืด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 
โอ้ ไม่ไรพ่อตายไม่แชร์แฟนลิงก์สร้างข่วย
ตืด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  อะไร
แกเป็นขวย
เกิดเป็นโกโก้ครันแชร์เลย
อะไรเมื่อกี้เกิดไปโกโก้คันน่ะถามปอนน่ะเมื่อกี้เกิดใครใกล้ข้าวผมกับสาลีนะแม่งก็ ตูม เอ็น พี ซี หายไปกับทา เอ็น พี ซี กูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มันอยู่คนละ map กันกู remap ใหม่ครับ
อีคิว
มึงจะเสกอะไรนักหนา
ต้องข่วย
ฮะ
ไม่ได้เสกควยครับเสกดาบ
เมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย ลงเหมืองมี
ของครับ
โอเคครับ
สิทธิ์ตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะอื้อหือ
กิ้งแบบดิจิตอล
อื้อหือกินแบบดิจิตอล โต โต อี พี สามพอออกแล้วโอ้ พี่ออย อี พี สามออกแล้วนะมึง ทำไมมึงไม่แยกกล่องวะมึงรวมกันหรือแม่งกับมน
ไม่เป็นไร
มาวิงมาแว็กมาวิงมา ใช้เอ็กซเรย์บอกว่าได้เปรียบกับเพื่อนครับเรื่องแรกครับผมเห็น ก็อยากรู้จังว่าเหมืองมันอยู่ไหน
ทำอยู่เนี่ย
ไหนวะทำในไหนวะ
ในบ้านเลยสดๆเลย
อีเหี้ยมันอย่าทำไหมวะเดี๋ยวแม่ง monster ขึ้นมาระเบิดตุ้ม
ก็ทำทางปิดไว้ที่
ทางทาง
checkpoint อะ
โอ้
วันนี้เครียดเน็ตกากขึ้น
เสีย แย่
เครียดเลยเน็ตกาก
โอ้ยจะเครียดทำไมไปว่าเน็ตมันโอ้โดนมึงกากเองเน็ตไม่ชอบ
ด่าได้โดนใจมากครับ
ผู้ชมดูให้ดีนะในรูปนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
ก็จะมี
นี่ครับกด L เพื่อมันให้เปิดสว่างแต่มอดเขาบอกไม่ใส่ไปใต้ด้านลิงก์เพราะกลัวลืม
เออคุณปาครับรู้สึกมืดๆไหมครับ
เนี่ย ไม่มืดเลยกด L กูโคตรสว่างเลย
แต่กูตามกูรู้สึกมืดนะ
อ๋อรู้สึกเราจะเจอเหมืองร้าง
เฮ้ยบ้าล้างก็สะอาดดิ
โอ้ก็ล้างไงก็มันสะอาดไงใครว่าสกปรก
ก็มึงไง
เงียบเลย รู้สึกว่าจะจมน้ำตายแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเจอเมืองวะดี
ไอ้สัตว์อู้
ไอ้ซัดไอ้ซัด ก็มีแต่ไอ้แซก ไม่มีหรอกไอ้ซัดด้วยมีแต่ไอ้แซก
โซโฟน
แม็กไอ้สอย
ซอยไอ้แม็ก
หมอยไอ้แซก หมอยไอ้แซก
หมอยไอ้ชัย
หมอยไอ้ชัย
เอ้ยพวกกูรู้สึกจะดูพี่ออยมากไปเปล่า
ไอ้เหี้ยเก๋แยม
ไอ้เหี้ย ไอ้นัทไม่ใส่แว่น ไอ้นัท
ตอนแดกข้าวมันไม่ได้ใส่แว่นมันเลยมองไม่เห็นหมอย
อะไรวะกูต้องการเสกบันได กูเสกของไม่มีค่างั้นน่ะดูแต่ละอันดิ ยูฟ่าไม่เงียบอ่ะ
ก็มันไม่ก็มันไม่ได้พูดไง
เออจริง
โอ้โหเต็มหูเลยครับขอรับโทรศัพท์แล้วกัน
เออความรักก็ได้ยินไปครับความรักทั้งหมดในตัวเขา
ยังดูหนังอยู่ เสือ
แนวใจจะขาดก็ขาดมึงคนเฮีย อืม You spend my head right love like love
สี่ทุ่มนะ
อุ้ย
ไม่มีตังค์อ่ะมันว่าอะไรอ่ะ เซฟ B มาเป็นรูป B น่ะ B น่ะ B E N อ่ะมันแปลว่า
อีโมเมนกาก
มันแบบว่ามันไม่มีตังค์มันหาตังค์หายไปหมดเลยลูกมันต้องเติมตังค์อ่ะ คือไม่ได้ ไม่หมดหรอกเติมไปตั้งห้าสิบใช้ไม่กี่วันหมด
เออจริงใช้กี่วันหมดวะ
เติมอีก เติมอีกห้าสิบบาทมันก็จะขึ้นมาเป็นร้อยเลย
โอ้โหแม่งรวยมากเลย
คือ มันระงับไว้อะระงับการใช้งานอะ
ระงับด้วย
ครับ โอเคครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
มึงไม่ต้องอภัยเขาได้ยินกันหมดแล้ว
<laughs>
sorry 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 คันคอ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 
บ้า
มึงก็ลงไปดิเออคลิปหน้าก็จะลงเหมืองล้างผมสัญญาว่าจะไม่ใช้ X-ray เพื่อความรักใจของ
จะไม่ใช่ X
F นะครับ